คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แค่การขยับตัวเลขดอกเบี้ยเพียงเสี้ยวเปอร์เซ็นต์จากธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า Fed สามารถทำให้ตลาดการเงินทั้งโลกเหมือนโดนเขย่าแรงๆได้ทันที หลายคนอาจคิดว่าเรื่องดอกเบี้ยมันไกลตัว แต่ความจริงแล้วมันส่งผลตั้งแต่ราคาข้าวของที่เราซื้อในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการเคลื่อนไหวของราคาทองคำที่อาจเปลี่ยนอนาคตการลงทุนของคุณได้เลย ผม Money Journey จะขอพาคุณผู้ฟังดำดิ่งไปในโลก ที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความลับจากห้องประชุม Fed เพื่อให้คุณได้เข้าใจว่าทำไมทุกการขยับดอกเบี้ย จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษ แต่เป็นพลังที่สามารถกดหัวเศรษฐกิจโลก หรือปลดล็อกให้ทองคำกลับมาผงาดได้อีกครั้ง คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูครับว่า ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา Fed เลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง เพื่อสกัดเงินเฟ้อ แต่ในอีกด้านหนึ่ง นั่นกลับทำให้หนี้สาธารณะของสหรัฐ ซึ่งสูงเกิน 34 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ พองโตขึ้นอย่างน่ากลัว ยิ่งดอกเบี้ยสูงเท่าไหร่ ภาระดอกเบี้ยของรัฐบาลก็ยิ่งบีบคอหนักเข้าไปอีก และไม่ใช่แค่สหรัฐ ประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายที่กู้เงินเป็นดอลลาร์ก็โดนบีบหนัก จนเศรษฐกิจแทบหายใจไม่ออก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็งค่าอย่างรุนแรง มันจะดึงเงินไหลออกจากตลาดเกิดใหม่ทำให้ค่าเงินท้องถิ่นอ่อนค่าลงอย่างหนัก และราคาสินค้านำเข้าพุ่งสูงขึ้น วิกฤตการเงินเอเชียปี 2547 ก็คือหนึ่งในตัวอย่างคลาสสิกที่ดอลลาร์แข็ง จนประเทศเล็กๆ ในเอเชียทนไม่ไหวล้มระเนระนาด ถามจริง ๆ ว่าโลกกำลังจะเดินซ้ำรอยหรือไม่ ในอีกมุมหนึ่ง ทองคำที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่โลหะสีเหลืองธรรมดา กลับมีสถานะพิเศษในเวลาที่ระบบการเงินสั่นคลอน ทุกครั้งที่ตลาดไม่มั่นใจใน Fed หรือกลัวว่าดอลลาร์จะเสียศูนย์ นักลงทุนจำนวนมหาศาลก็หันกลับมาซื้อทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ราคาทองคำเคยพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ในปี 2563 ตอนที่โควิดระบาดรุนแรง และ Fed ต้องอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบมากเป็นประวัติการณ์ มันไม่ใช่แค่การลงทุน แต่คือความพยายามหาที่พึ่งทางใจในยามที่ทุกอย่างสั่นคลอน Fed กำลังติดกับดักของตัวเอง ถ้า Fed ยังดึงดอกเบี้ยสูงต่อไปเพื่อคุมเงินเฟ้อ เศรษฐกิจก็จะเสี่ยงถดถอย และหนี้สาธารณะก็จะระเบิด แต่ถ้า Fed เลือกผ่อนดอกเบี้ยเร็วเกินไป เงินเฟ้อก็อาจกลับมาอีกครั้ง นี่คือเกมที่ Fed หนีไม่พ้น และไม่ว่าทางไหน ทองคำก็มีโอกาสได้ประโยชน์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตลาดทองคำในปี 2568 กำลังถูกจับตามองอย่างหนัก เพราะถ้า Fed ส่งสัญญาณผ่อนคลายเร็วเกินไป ทองคำอาจพุ่งขึ้นแตะระดับประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้ง แต่ถ้า Fed เลือกแข็งกร้าวต่อเนื่อง ตลาดก็อาจเห็นภาพตรงข้าม คือราคาทองคำร่วงระยะสั้น ก่อนจะเด้งกลับแรงในระยะยาว เพราะภาวะวิกฤตทางการเงินที่ไม่มีใครหยุดได้ Fed กำลังติดกับดักของตัวเอง ถ้า Fed ยังดึงดอกเบี้ยสูงต่อไปเพื่อคุมเงินเฟ้อ เศรษฐกิจก็จะเสี่ยงถดถอย และหนี้สาธารณะก็จะระเบิด แต่ถ้า Fed เลือกผ่อนดอกเบี้ยเร็วเกินไป เงินเฟ้อก็อาจกลับมาอีกครั้ง นี่คือเกมที่ Fed หนีไม่พ้น และไม่ว่าทางไหน ทองคำก็มีโอกาสได้ประโยชน์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตลาดทองคำในปี 2568 กำลังถูกจับตามองอย่างหนัก เพราะถ้า Fed ส่งสัญญาณผ่อนคลายเร็วเกินไป ทองคำอาจพุ่งขึ้นแตะระดับประวัติศาสตร์ใหม่กี่ครั้ง แต่ถ้า Fed เลือกแข็งกร้าวต่อเนื่อง ตลาดก็อาจเห็นภาพตรงข้าม คือราคาทองคำร่วงระยะสั้น ก่อนจะเด้งกลับแรงในระยะยาว เพราะภาวะวิกฤตทางการเงินที่ไม่มีใครหยุดได้ Fed ไม่ได้อยู่ในสุญญากาศทางการเมือง การตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยไม่ได้มีแค่ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเงินเฟ้อหรือการจ้างงาน แต่ยังมีแรงกดดันจากการเมืองสหรัฐที่มองว่าค่าเงินดอลลาร์มีผลต่อคะแนนเสียงโดยตรง ถ้าเศรษฐกิจชะลอ ประชาชนเดือดร้อน รัฐบาลที่อยู่ในอำนาจก็อาจเสียเก้าอี้ได้ ดังนั้นคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า Fed จะตัดสินใจได้อิสระจริงหรือไม่ เมื่อ Fed ถูกการเมืองกดดัน ความเชื่อมั่นในดอลลาร์ที่เคยมั่นคงกลับสั่นคลอน นักลงทุนต่างชาติเริ่มถามตัวเองว่า ควรถือดอลลาร์ต่อไปหรือเปล่า หรือควรหนีไปหาทองคำซึ่งไม่ขึ้นกับการเมืองของประเทศใดเลย การย้ายเงินเพียงเล็กน้อยจากดอลลาร์สู่ทองคำก็เพียงพอที่จะทำให้ราคาทองคำทะยานอย่างรุนแรง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่ามีนักวิเคราะห์บางกลุ่มคาดการณ์ว่า หากเกิดเหตุการณ์ที่ Fed ต้องลดดอกเบี้ยแบบฉับพลัน เพื่อกู้เศรษฐกิจ ราคาทองคำอาจพุ่งไปแตะเหนือ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ในเวลาไม่กี่ปี เพราะตลาดจะตีความว่านี่คือสัญญาณที่ว่า Fed กำลังเสียการควบคุม และเมื่อดอลลาร์เสียความน่าเชื่อถือ โลกทั้งโลกก็จะหันไปหาทองคำ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าทองคำไม่ได้แข่งขันเพียงกับดอลลาร์เท่านั้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เดี๋ยวนี้นักลงทุนจำนวนมากมองบิตคอยน์เป็นคู่แข่งโดยตรงกับทองคำเพราะมันถูกวางให้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยทางเลือกใหม่ แม้จะมีความผันผวนสูง แต่คนรุ่นใหม่กลับเชื่อมั่นว่ามันคือทองคำดิจิตอล และนี่อาจทำให้สงครามของสินทรัพย์ปลอดภัยดุเดือดยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ Fed จะทำอะไร แต่คือโลกจะยังเชื่อมั่นในดอลลาร์แค่ไหน ถ้าโลกไม่เชื่อมั่น ดอลลาร์ก็ไม่ต่างจากกระดาษธรรมดา แต่ถ้าโลกยังยึดมั่น ทองคำก็อาจถูกกดต่อไปอีกสักพัก ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเกิดวิกฤตการเงินครั้งใหม่ คุณจะถืออะไรไว้ในมือ ดอลลาร์ที่อาจสั่นคลอน หุ้นที่ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ หรือทองคำที่ยืนอยู่เหนือการเมือง คุณจะเลือกเส้นทางไหน และนี่คือเพียงบทแรกของการเดินทางไปสู่ความจริงเบื้องหลัง Fed ดอกเบี้ย ดอลลาร์ และทองคำ เส้นทางที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ จะทำให้คุณมองโลกการเงินต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่กำลังถูกเปิดโปง คือความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล คุณผู้ฟังพร้อมแล้วหรือยังครับที่จะก้าวไปสู่บทต่อไป ซึ่งเราจะเจาะลึกลงไปว่าทำไมดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือระเบิดเวลาที่กดหัวเศรษฐกิจโลกอยู่ในตอนนี้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาที่ Fed เลือกใช้นโยบายดอกเบี้ยสูงต่อเนื่อง มันไม่ใช่เพียงตัวเลขที่เพิ่มขึ้นในแถลงการณ์แต่คือแรงกดมหาศาลที่กดทับทั้งโลก เหมือนภูเขาทับอยู่บนอกประเทศต่างๆ หลายคนมักมองว่าเป็นปัญหาของสหรัฐเท่านั้น แต่ความจริงมันเหมือนแรงกระเพื่อมจากคลื่นยักษ์ที่ไม่มีใครหนีพ้น ดอกเบี้ยสูง กลายเป็นโซ่ตรวนที่พันรอบขาของประเทศกำลังพัฒนา นักลงทุน และแม้แต่ประชาชนทั่วไป ผม Money Journey สมมุติว่าคุณกู้เงินบ้านหรือบัตรเครดิตในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกเดือนที่จ่ายดอกเบี้ยก็เหมือนโดนตัดเนื้อสดๆ ออกไป ความรู้สึกนั้นเองกำลังเกิดขึ้นในระดับประเทศ ทุกประเทศที่กู้เงินเป็นดอลลาร์ต้องจ่ายแพงขึ้นทันทีเมื่อ Fed ขึ้นดอกเบี้ย เศรษฐกิจโลกกำลังติดกับดักหนี้ เมื่อดอกเบี้ยสูงต่อเนื่องหนี้ที่กองพะเนินก็ยิ่งหนักขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แค่รัฐบาลสหรัฐเองต้องจ่ายดอกเบี้ยปีละกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์ และนี่คือเงินภาษีของประชาชนที่หายไป โดยแทบไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มอะไรเลย แล้วถ้าสหรัฐยังเจอปัญหาเช่นนี้ ลองคิดดูสิครับว่าประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีเศรษฐกิจใหญ่โตจะเอาอะไรไปสู้ ดอกเบี้ยสูงเหมือนเป็นยาที่ใช้รักษาเงินเฟ้อ แต่ผลข้างเคียงร้ายแรงคือทำให้หลายประเทศเสี่ยงล้มละลาย คุณผู้ฟังอาจยังจำเหตุการณ์ในปี 2547 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งได้ ตอนนั้นเงินทุนต่างชาติไหลออก ค่าเงินอ่อนจนพังพินาศ สาเหตุสำคัญก็คือ ดอกเบี้ยสหรัฐที่สูง และดอลลาร์แข็งมากเกินไป ประวัติศาสตร์ไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอวันที่จะหวนกลับมาใหม่ ในรูปแบบที่รุนแรงกว่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนต่างชาติจะรีบถอนเงินจากตลาดเกิดใหม่ ไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ค่าเงินท้องถิ่นร่วงแรง ค่าเงินอ่อนก็หมายถึง ราคาสินค้านำเข้าพุ่งขึ้นทันที เกิดเงินเฟ้อรอบใหม่ ประเทศเหล่านี้จึงติดอยู่ในกับดักที่หาทางออกไม่ได้ ดอกเบี้ยสูงเหมือนเป็นยาที่ใช้รักษาเงินเฟ้อ แต่ผลข้างเคียงร้ายแรงคือทำให้หลายประเทศเสี่ยงล้มละลาย คุณผู้ฟังอาจยังจำเหตุการณ์ในปี 2547 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งได้ ตอนนั้นเงินทุนต่างชาติไหลออก ค่าเงินอ่อนจนพังพินาศ สาเหตุสำคัญก็คือ ดอกเบี้ยสหรัฐที่สูง และดอลลาร์แข็งมากเกินไป ประวัติศาสตร์ไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอวันที่จะหวนกลับมาใหม่ ในรูปแบบที่รุนแรงกว่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ Fed ขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนต่างชาติจะรีบถอนเงินจากตลาดเกิดใหม่ ไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ค่าเงินท้องถิ่นร่วงแรง ค่าเงินอ่อนก็หมายถึง ราคาสินค้านำเข้าพุ่งขึ้นทันที เกิดเงินเฟ้อรอบใหม่ ประเทศเหล่านี้จึงติดอยู่ในกับดักที่หาทางออกไม่ได้ ดอกเบี้ยสูงทำให้ทองคำกลับมาเป็นพระเอกในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ไม่ใช่ในทันที เพราะช่วงแรกทองคำมักถูกกดราคาลงเมื่อดอลลาร์แข็ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การลงทุนทองคำมักสวนทางกับค่าเงินดอลลาร์ เมื่อดอลลาร์แข็ง ราคาทองคำมักอ่อน แต่ถ้าสถานการณ์ลากยาว จนตลาดเริ่มกังวลว่าโลกกำลังจะพังจริง ๆ นักลงทุนจะหันหลังให้ดอลลาร์แล้ววิ่งกลับไปหาทองคำ เศรษฐกิจโลกอาจไม่ได้กลัวดอกเบี้ยสูงเพียงอย่างเดียว แต่กลัวว่าดอกเบี้ยสูงจะทำให้ระบบการเงินแตกหัก เมื่อถึงวันนั้นสิ่งที่เคยกดราคาทองคำเอาไว้ กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ผลักดันทองคำให้ทะยาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในวิกฤตการเงินโลกปี 2558 ตอนที่ธนาคารล้มเป็นโดมิโน ราคาทองคำพุ่งขึ้นกว่าเท่าตัวในเวลาไม่กี่ปี เพราะโลกหมดศรัทธาในระบบการเงินที่เคยเชื่อมั่น ดอกเบี้ยสูงไม่ใช่สัญญาณของความมั่นคง แต่คือระเบิดเวลาที่นับถอยหลัง Fed กำลังพยายามคุมเงินเฟ้อด้วยการกดโลกให้ชะงัก แต่เมื่อการเติบโตหายไป หนี้ก็กองพะเนิน และนักลงทุนก็จะถามตัวเองว่าจะเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหน คุณผู้ฟังลองคิดตามผม Money Journey ดูสิครับ ถ้าคุณมีเงินเก็บจำนวนหนึ่ง คุณจะเลือกฝากไว้ในพันธบัตรสหรัฐที่ดอกเบี้ยสูง แต่เสี่ยงหนี้ท่วม หรือคุณจะถือทองคำที่ไม่มีใครปลอมแปลงได้ และไม่มีรัฐบาลไหนควบคุม การเลือกนี้คือสิ่งที่นักลงทุนระดับโลกกำลังเผชิญอยู่ทุกวัน และเมื่อทองคำถูกหยิบขึ้นมาเปรียบเทียบกับบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยใหม่ ความขัดแย้งก็ยิ่งทวีคูณ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าบิตคอยน์คือทองคำดิจิตอล แต่เมื่อดอกเบี้ยสูงและเศรษฐกิจโลกเปราะบาง นักลงทุนจำนวนมากก็ยังเลือกทองคำที่จับต้องได้ เพราะมันถูกพิสูจน์มาหลายพันปีแล้วว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย ดังนั้นการเปิดโปงครั้งนี้จึงชัดเจน ดอกเบี้ยสูงที่เหมือนเป็นยาครั้งแรก อาจกลายเป็นยาพิษในระยะยาว เมื่อถึงวันนั้น ทองคำจะไม่ใช่แค่โลหะสีเหลือง แต่คือเครื่องมือป้องกันความเสียหายที่ตลาดการเงินสร้างขึ้นเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โอกาสที่ทองคำจะพุ่งแตะระดับใหม่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ามีสูงขึ้นทุกวัน เพราะความน่าจะเป็นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นกับความเชื่อมั่นที่กำลังหล่นหายไปจากดอลลาร์ และสุดท้าย ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามกับตัวเองว่า หากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกอีกครั้ง คุณจะเป็นผู้ที่ตื่นขึ้นมาโดยไม่มีที่พึ่ง หรือคุณจะเป็นคนที่มองเห็นสัญญาล่วงหน้าและเตรียมพร้อมไว้แล้ว การตัดสินใจในวันนี้อาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างผู้ที่อยู่รอด และผู้ที่ถูกกวาดออกจากเกม นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากให้คุณรู้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องฟังจนจบ เพราะบทต่อไปเราจะเจาะลึกลงไปในแรงกดดันทางการเมืองที่บีบคั้น Fed จนแทบไม่มีทางเลือก คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ ที่จะเปิดโปงด้านมืดที่ Fed ไม่เคยยอมรับออกมาเอง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า Fed ที่ถูกมองว่าเป็นองค์กรอิสระนั้น แท้จริงแล้วกลับมีเงามืดจากการเมืองสหรัฐคอยกดดันอยู่ตลอดเวลา หลายคนเชื่อว่า Fed ตัดสินใจบนพื้นฐานวิชาการและตัวเลขเศรษฐกิจ แต่เมื่อถึงเวลาจริง ๆ สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง คือเกมการเมืองที่ดุเดือด และบางครั้งก็น่ากลัวกว่าตัวเลขเงินเฟ้อเสียอีก บทนี้เราจะเจาะลึกความสัมพันธ์ลับ ระหว่างการเมืองสหรัฐกับ Fed ว่ามันทำงานอย่างไร ส่งผลต่อดอกเบี้ย ดอลลาร์ และราคาทองคำอย่างไร ทุกครั้งที่เข้าสู่ปีเลือกตั้ง รัฐบาลที่อยู่ในอำนาจไม่เคยอยากเห็นเศรษฐกิจชะลอตัว เพราะมันหมายถึงคะแนนเสียงที่หายไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประธานาธิบดีหลายคนในอดีต เคยส่งสัญญาณกดดัน Fed ให้ลดดอกเบี้ย เพื่อพยุงเศรษฐกิจ และสร้างภาพว่าประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้น ก่อนจะหย่อนบัตรเลือกตั้ง นี่คือความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูดออกมา เพราะมันทำให้ Fed ดูไม่อิสระอย่างที่ถูกบอกไว้ ด้านหนึ่ง Fed พยายามจะควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่มั่นคง แต่ในอีกด้านหนึ่ง นักการเมืองกลับอยากเห็นดอกเบี้ยต่ำ เพื่อให้สินเชื่อถูกลง ตลาดหุ้นคึกคัก และประชาชนใช้จ่ายมากขึ้น คุณผู้ฟังลองคิดตามดูครับว่าถ้า Fed ขึ้นดอกเบี้ยแรงเพื่อสกัดเงินเฟ้อ แต่รัฐบาลกลับถูกโจมตีเพราะประชาชนกู้เงินไม่ไหว แบบนี้ Fed จะทนแรงกดดันได้จริงหรือ และเมื่อ Fed ยอมอ่อนข้อให้กับการเมือง ผลลัพธ์ก็คือความเชื่อมั่นในดอลลาร์เริ่มสั่นคลอน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นักลงทุนต่างชาติจับตาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ถ้า Fed ถูกมองว่าไม่มีอิสระจริง เงินทุนต่างชาติก็พร้อมจะถอนออกทันที และจุดหมายที่เงินเหล่านั้นไหลไปก็คือทองคำเพราะมันไม่เกี่ยวพันกับการเมืองของสหรัฐเลย การเปิดเผยอีกด้านหนึ่งคือ ทุกครั้งที่ดอกเบี้ยถูกกดให้อยู่ต่ำกว่าที่ควร เพียงเพื่อผลการเลือกตั้ง ราคาทองคำมักทะยานขึ้นอย่างรุนแรง ตัวอย่างชัดเจนคือ ในช่วงหลังวิกฤตการเงินปี 2558 Fed กดดอกเบี้ยต่ำสุดในประวัติศาสตร์ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ ผลคือทองคำทะยานจาก1,000 ดอลลาร์ ขึ้นไปเกือบ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในเวลาไม่กี่ปี คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่า การเมืองที่บีบ Fed กลับทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์สูงสุด แต่เรื่องไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะถ้า Fed เลือกแข็งกร้าวไม่สนใจการเมือง และยังคงขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง ภาพตรงข้ามก็จะเกิดขึ้น ตลาดหุ้นจะร่วง ประชาชนจะบ่น และรัฐบาลจะถูกโจมตีหนักขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้อาจทำให้เกิดการใช้มาตรการพิเศษ เช่น การอัดฉีดงบประมาณจากภาครัฐเพื่อประคองเศรษฐกิจ ซึ่งนั่นก็หมายถึงหนี้สาธารณะจะพองโตขึ้นเรื่อยๆ และท้ายที่สุดก็กระทบความเชื่อมั่นในดอลลาร์อยู่ดี Fed ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็เหมือนเดินอยู่บนสะพานเชือกที่พร้อมจะขาด หากเลือกเข้าข้างการเมืองก็เสียความน่าเชื่อถือ หากเลือกคุมเงินเฟ้ออย่างแข็งกร้าว ก็เสี่ยงทำให้เศรษฐกิจถดถอย จนรัฐบาลถูกโค่นอำนาจ ความเสี่ยงทั้งหมดนี้กำลังสะสมเป็นเชื้อไฟให้ราคาทองคำ โอกาสที่ราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นในปีที่มีการเลือกตั้งสหรัฐนั้น มีมากกว่าปกติ เพราะนักลงทุนมักมองว่า Fed จะถูกกดดันอย่างหนัก และความไม่แน่นอนจะสูงขึ้น เมื่อความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้น คนทั้งโลกก็แห่ซื้อทองคำเพื่อความสบายใจ นี่คือความน่าจะเป็นที่มีหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์รองรับ และอย่าลืมว่าตลาดคริปโตอย่างบิตคอยน์ก็เข้ามาเพิ่มความซับซ้อน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในบางช่วงเวลาที่ Fed ถูกบีบให้ลดดอกเบี้ยอย่างรุนแรงบิตคอยน์ก็มักจะพุ่งแรงตามทองคำเพราะนักลงทุนมองหาทางออกจากดอลลาร์เหมือนกัน ความแตกต่างคือ ทองคำพิสูจน์มาแล้วเป็นพันปี ส่วนบิตคอยน์ยังต้องรอการพิสูจน์อีกยาวไกล การเปลี่ยนแปลงของ Fed ยังไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในสหรัฐ แต่ยังทำให้ดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินหลักของโลก มีความน่าเชื่อถือลดลงด้วย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายประเทศเริ่มหันมาซื้อทองคำเก็บเข้าคลัง แทนที่จะถือดอลลาร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยงทางการเมืองของสหรัฐ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่กำลังเกิดขึ้นเงียบๆ ดังนั้นการวิเคราะห์ด้วยความน่าจะเป็นบอกเราว่า ไม่ว่าการเมืองสหรัฐจะผลักดัน Fed ไปในทิศทางไหน ทองคำก็มีโอกาสได้ประโยชน์สูง เพราะถ้า Fed ถูกกดดันให้ลดดอกเบี้ย ทองคำจะขึ้นทันที แต่ถ้า Fed ยืนแข็ง เศรษฐกิจก็เสี่ยงถดถอย และสุดท้ายทองคำก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดี คุณผู้ฟังลองถามตัวเองสิครับว่า ในเกมที่ Fed ถูกการเมืองบีบทุกทิศทาง คุณจะยังเลือกถือดอลลาร์ที่ผันผวนตามแรงกดดันเหล่านี้หรือไม่ หรือคุณจะเลือกถือทองคำที่ยืนอยู่นอกเกมการเมือง ผมอยากชวนให้คุณผู้ฟังคิดต่อว่า หากวิกฤตครั้งใหม่ประทุขึ้นจากความขัดแย้งระหว่าง Fed กับการเมืองสหรัฐ คุณจะเตรียมพร้อมอย่างไร จะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์หรือจะเป็นผู้ที่วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว นี่คือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ และเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเข้าใจแรงกดดันที่บีบ Fed เพราะสิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ แต่คือการสั่นสะเทือนของระบบการเงินทั้งโลก คุณผู้ฟังพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะก้าวไปสู่บทที่ 4 ซึ่งเราจะเปิดเผยเส้นทางของทองคำจากสินทรัพย์ที่เคยถูกลืม จนกลับมาเป็นที่พึ่งที่โลกโหยหาในยามวิกฤต
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำที่บางครั้งถูกมองว่าเชยและไม่มีใครสนใจ
วันนี้กลับกลายเป็นสินทรัพย์ที่ทั่วโลกแย่งกันถือ เหตุผลไม่ใช่เพียงเพราะมันสวยหรือเป็นเครื่องประดับ แต่เพราะในยามที่โลกสั่นคลอน ไม่มีใครไว้ใจระบบการเงินใด ๆ ได้เต็มร้อยอีกต่อไป ทองคำจึงกลับมาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของทั้งนักลงทุน ธนาคารกลาง และแม้แต่รัฐบาลหลายประเทศ ผม Money Journey เส้นทางการฟื้นคืนชีพของทองคำจากโลหะที่ถูกมองข้าม กลับกลายเป็นราชาแห่งสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้ง ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ทองคำเคยถูกลดความสำคัญลงเพราะดอลลาร์แข็งแรง ระบบการเงินโลกเชื่อมั่นในพันธบัตรสหรัฐ ทุกคนเชื่อว่าดอลลาร์คือที่พึ่งที่ปลอดภัยที่สุด แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความเชื่อเหล่านี้เริ่มสั่นคลอนอย่างชัดเจนหลังวิกฤตการเงินปี 2551 และต่อเนื่องถึงวิกฤตโรคระบาดในปี 2563 เพราะโลกได้เห็นกับตาว่า แม้แต่สหรัฐก็สามารถสั่นสะเทือนได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เมื่อคนไม่มั่นใจในดอลลาร์ แต่ก็ยังไม่มั่นใจในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น หรือพันธบัตรประเทศเกิดใหม่ และพวกเขาจะหนีไปที่ไหน คำตอบก็คือทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วงปี 2566 ถึง 2567 ธนาคารกลางหลายประเทศ รวมทั้งจีน รัสเซีย และอินเดีย ต่างเร่งสะสมทองคำเข้าคลังสำรอง แทนที่จะเพิ่มการถือครองดอลลาร์ ตัวเลขการซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์แสดงให้เห็นถึงความพยายามลดการพึ่งพาสกุลเงินสหรัฐ ทองคำไม่ได้ถูกซื้อเพื่อเก็งกำไรอย่างเดียว แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ การสะสมทองคำมากขึ้น หมายถึงการลดการพึ่งพาดอลลาร์ และยังเป็นสัญญาณว่าประเทศเหล่านี้ไม่เชื่อมั่นในความมั่นคงทางการเมืองของสหรัฐอีกต่อไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เหตุผลที่ทองคำมีพลังมากกว่าเงินดอลลาร์ ก็เพราะมันไม่ขึ้นกับคำสัญญาของใคร ไม่ว่ารัฐบาลใดจะล้ม หรือระบบการเงินใดจะพัง ทองคำก็ยังคงเป็นทองคำ โลหะสีเหลืองนี้ไม่เคยสูญเสียคุณค่ามาหลายพันปี ต่างจากกระดาษเงินที่มักหมดค่าในยามเกิดวิกฤต แต่เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นก็คือ ทองคำไม่ได้แข่งเพียงกับดอลลาร์เท่านั้น ในยุคดิจิตอลมันต้องต่อสู้กับคู่แข่งใหม่ที่ชื่อว่าบิตคอยน์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หลายคนเรียกบิตคอยน์ว่าทองคำดิจิตอลเพราะมีจำนวนจำกัดและไม่ขึ้นกับรัฐบาลใด หลายครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจบิตคอยน์ก็มักพุ่งขึ้นพร้อมๆกับทองคำสร้างความสับสนให้กับนักลงทุนว่าควรเลือกฝั่งไหน แม้บิตคอยน์จะได้รับความนิยม แต่ความผันผวนยังสูงเกินไปสำหรับหลายคน นักลงทุนสถาบันและรัฐบาลส่วนใหญ่ยังคงเลือกทองคำเพราะมันจับต้องได้และมีตลาดที่มั่นคงกว่า แต่การเกิดขึ้นของบิตคอยน์ก็ทำให้สงครามของสินทรัพย์ปลอดภัยเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โอกาสที่ราคาทองคำจะทะยานขึ้นในช่วงที่ Fed ลังเลเรื่องดอกเบี้ยนั้นมีสูงมาก เพราะนักลงทุนจะมองว่าดอลลาร์ไม่มั่นคง และเมื่อผสมกับแรงซื้อจากธนาคารกลาง ทองคำก็มีโอกาสสร้างสถิติใหม่ บางสำนักวิจัยคาดการณ์ว่าทองคำอาจทะลุ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หาก Fed ถูกบีบให้ลดดอกเบี้ย และความเชื่อมั่นในดอลลาร์ยังร่วงลงต่อเนื่อง เมื่อทองคำกลับมาได้รับความสนใจสูงสุด มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือป้องกันเงินเฟ้ออีกต่อไป แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปฏิเสธดอลลาร์และการเริ่มต้นระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ คุณผู้ฟังลองคิดตามผม Money Journey สิครับว่า ถ้าวันหนึ่งโลกไม่ยอมรับดอลลาร์เป็นสกุลเงินหลักอีกต่อไป ทองคำจะกลายเป็นตัวกลางสำรองที่ทุกคนหันไปพึ่งทันที แต่การเปลี่ยนผ่านนี้ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เพราะยิ่งทองคำแข็งแรงขึ้น ดอลลาร์ก็จะถูกสั่นสะเทือนมากขึ้น และการเมืองสหรัฐก็จะยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ความไม่แน่นอนนี้เองที่จะทำให้ราคาทองคำวิ่งเป็นคลื่นเหมือนรถไฟเหาะ ทั้งดึงขึ้น กดลง และพุ่งขึ้นใหม่ ทำให้นักลงทุนที่ไม่ทันเกมถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ถ้าเรามองจากความน่าจะเป็นแล้ว ทองคำมีโอกาสได้ประโยชน์ในทุกทาง เพราะถ้าเศรษฐกิจโลกถดถอย นักลงทุนก็ซื้อทองคำ ถ้าเงินเฟ้อกลับมารุนแรง ทองคำก็ถูกซื้ออีก ถ้าการเมืองสหรัฐบีบให้ Fed ลดดอกเบี้ย ทองคำก็ยังได้ประโยชน์ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหน ทองคำก็ยังยืนเด่นในฐานะสินทรัพย์ที่คนเชื่อมั่นมากที่สุด ผมอยากชวนคุณผู้ฟังถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นผู้ที่วิ่งตามราคาทองคำตอนที่มันขึ้นไปแล้ว หรืออยากเป็นคนที่เข้าใจกลไกเหล่านี้ล่วงหน้าและวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพราะโอกาสไม่ได้เปิดให้ทุกคนพร้อมกัน บางคนเห็นก่อนก็ได้เปรียบก่อน เส้นทางจากโลหะที่ถูกมองข้าม จนกลายเป็นราชาแห่งสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้ง คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ ที่จะก้าวเข้าสู่บทสุดท้าย บทที่ 5 ที่เราจะสรุปทุกเส้นทางตั้งแต่ Fed ดอกเบี้ย ดอลลาร์ และทองคำมาประกอบเป็นภาพใหญ่ เพื่อหาคำตอบว่าใครกันแน่ ที่จะครองความเชื่อมั่นของโลกการเงินในศตวรรษนี้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ไม่ว่าจะเป็น Fed ดอกเบี้ย ดอลลาร์ หรือทองคำแท้จริงแล้วมันไม่ได้แยกออกจากกันเลย ทุกอย่างเชื่อมโยงกันเหมือนฟันเฟืองในเครื่องจักรใหญ่ที่ขับเคลื่อนโลกการเงิน แต่ฟันเฟืองเหล่านี้กำลังเริ่มเสื่อมสภาพ และอาจหยุดหมุนเมื่อไหร่ก็ได้ ผม Money Journey ขอต้อนรับคุณผู้ฟังที่เราจะนำเส้นเรื่องทั้งหมดมาประกอบกันเป็นภาพใหญ่ เพื่อมองอนาคตว่าใครกันแน่ จะเป็นผู้ครองความเชื่อมั่นของโลกการเงิน Fed ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่มีอุปสรรค ทุกครั้งที่ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ก็เสี่ยงทำให้เศรษฐกิจถดถอย ทุกครั้งที่ลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจ ก็เสี่ยงปล่อยให้เงินเฟ้อกลับมา และทุกการตัดสินใจยังถูกการเมืองเข้ามาแทรกแซงจนขาดความน่าเชื่อถือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความไม่แน่นอนเหล่านี้กำลังกัดกร่อนสถานะของดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินหลักของโลกอย่างช้าๆ โลกต้องการเสถียรภาพ แต่เสถียรภาพกลับกลายเป็นสิ่งที่ Fed ให้ไม่ได้ เมื่อฟันเฟืองตัวนี้เริ่มสะดุด นักลงทุนและรัฐบาลหลายประเทศจึงหันไปหาทางเลือกอื่น คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่า ทองคำถูกยกขึ้นมาเป็นทางเลือกแรก เพราะมันไม่ขึ้นกับการเมือง ไม่ขึ้นกับคำสัญญาของใคร และไม่เคยหมดค่า แม้ในยามที่ระบบการเงินทั้งโลกสั่นคลอน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โอกาสที่ทองคำจะกลับมาเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินโลก ไม่ได้เป็นเพียงความฝัน แต่เป็นความน่าเป็นไปที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น การที่ธนาคารกลางทั่วโลกสะสมทองคำในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรือการที่บางประเทศเริ่มทำการค้าระหว่างกันโดยไม่ใช้ดอลลาร์ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าโลกกำลังเปลี่ยนสมการใหม่ คือดอลลาร์ที่เคยเป็นราชาของโลกการเงินกำลังถูกท้าทายทั้งจากทองคำและสินทรัพย์ทางเลือกอย่างบิตคอยน์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากความเชื่อมั่นในดอลลาร์หายไปเพียงบางส่วน เงินทุนเพียง1ใน 10 ของตลาดพันธบัตรสหรัฐไหลเข้าสู่ทองคำ ราคาทองคำอาจพุ่งทะลุ 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ในเวลาไม่นาน โลกอาจไม่ได้เลือกเพียงทองคำหรือดอลลาร์ แต่เลือกใช้หลายทางพร้อมกัน ระบบการเงินอนาคตอาจไม่ใช่มีราชาเพียงหนึ่งเดียว แต่เป็นการกระจายความเสี่ยงไปยังหลายสินทรัพย์ ทั้งทองคำ ดอลลาร์ และแม้แต่คริปโตบางสกุล คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า ถ้าโลกไม่มีสกุลเงินที่ทุกคนไว้ใจร่วมกันได้อีกต่อไป จะเกิดอะไรขึ้น ภาพนี้อาจดูน่ากลัว แต่ก็แฝงไปด้วยโอกาสสำหรับผู้ที่มองเห็นก่อน ความน่าเป็นใจจึงแบ่งออกเป็นสองเส้นทาง เส้นแรก ถ้า Fed ยังควบคุมเงินเฟ้อได้ และการเมืองไม่กดดันจนเกินไป ดอลลาร์ก็ยังจะยืนอยู่ได้ แต่เส้นทางที่ 2 ถ้า Fed สะดุด และดอลลาร์ถูกท้าทายอย่างหนัก ทองคำก็จะกลับมาเป็นศูนย์กลางที่โลกต้องพึ่งพา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ไม่ว่าเส้นทางไหน ทองคำก็ดูเหมือนจะได้ประโยชน์ทั้งนั้น หากเศรษฐกิจชะลอตัว ทองคำก็ขึ้น หากเงินเฟ้อกลับมา ทองคำก็ขึ้น หากการเมืองกดดัน Fed จนเสียความน่าเชื่อถือ ทองคำก็ยังขึ้น นี่คือความจริงที่บอกเราว่า ทองคำอาจกลายเป็นผู้ชนะในระยะยาว และในขณะเดียวกัน ดอลลาร์ก็อาจยังไม่ล้มลงง่ายๆ เพราะมันยังคงเป็นสกุลเงินที่ใช้ชำระหนี้ระหว่างประเทศ และเป็นทุนสำรองหลักของธนาคารกลางส่วนใหญ่ แต่คุณผู้ฟังต้องไม่ลืมว่า ทุกจักรวรรดิมีวันโรยรา และดอลลาร์ก็กำลังเผชิญแรงเสื่อมถอยทีละน้อย คุณผู้ฟังลองถามตัวเองสิครับว่า คุณอยากเป็นเพียงผู้เฝ้าดูประวัติศาสตร์ที่กำลังเขียนขึ้น หรืออยากเป็นผู้ที่ตัดสินใจล่วงหน้า เตรียมพอร์ตการลงทุนของตัวเองให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นทองคำหุ้น หรือสินทรัพย์ใหม่ๆ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผม Money Journey อยากชวนให้คุณผู้ฟังใช้บทนี้เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อเตรียมพร้อม เพราะโอกาสที่โลกการเงินจะเปลี่ยนผู้นำอาจไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป และนี่คือการปิดฉากการเดินทางของเรา ตั้งแต่ Fed ที่ลังเล ดอกเบี้ยที่แกว่ง ดอลลาร์ที่สั่นไหว จนถึงทองคำที่พังงาดขึ้นมาอีกครั้ง คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังครับ ที่จะไม่เพียงแค่ฟัง แต่ลงมือวางแผนให้ตัวเอง เพื่อให้คุณไม่ใช่เพียงผู้โดยสารในรถไฟเหาะทางเศรษฐกิจ แต่เป็นคนที่เลือกเส้นทางของตัวเองได้อย่างมั่นใจ